สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีครับทุกทุกท่าน ตอนนี้ มื้อนี้หยุดงานนะครับ กำลังจะเดินทางไปตึกเบ็ดนะครับ จักสิมา โอ้โห จอดรถไว้นี่เนาะ ยาย ฮะ น้ำหลายบ่ยาย โอ้ มาแต่เช้าพู้น เออ
มาแต่เช้าก็ตึกอยู่ตะพุ้น เข้ามาย่อเบิ่งนั่นนี่ เห็นปลาบอน มันทำบ่ได้
บ่
ตึกเบ็ดบ่
สิเบ็ดได้บ่
เพลงน้อยน้อยเดี๋ยวนึง
โอ้ ได้พอกินแล้ว นี่ นี่ นี่
บ่เห็นละตึกกับพุ่นฮะ มันก็พอเห็นอยู่
อยู่ไส
น้ำแห้งนะทางนั้นเลย
ทางพุ้นบ่
นี่นะเถียงนี่
เถียงน้อยนี่ อ๋อ ครับ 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 เดี๋ยวสิไปหย่อนเบ็ดลงเบิ่ง อ้าว ในรอบปีนะครับ เอาแล้ว โอ้โห นี่ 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 หนึ่งละ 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 เป็นปลาหมอนะครับ ปลาหมอนานะครับ โอ้ กะตัวบ่ใหญ่นะครับ ในรอบปี เอามาซะก่อน อ้าว อีกแล้วครับ นี่ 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 โอ้ ตัวบ่ใหญ่ครับ เบิ่ง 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 ปลดก่อน ปลดก่อน ตอดดี ตอดดี ตอดแล้ว เอาละ เอาละ โอ้โห โอ้ เกาะ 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 โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่เหยื่อก่อน นะครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อกุ้งนะครับ กุ้งฝอยนะครับ ปุ้ม หย่อนลงไปปุ๊บ ตอดแล้ว เริ่มตอดแล้ว เริ่มตอดแล้ว เฮ้ย พลาด น้องเอ้ย ตอดอีกไหม ตอดแล้ว เริ่มตอดแล้ว เริ่มตอดแล้ว เล่นซื่อบ่ น่าจะเป็นปลาขะแยงนะครับนะ หรือปลาขาว โอ้ย พลาด โอ้ย หมด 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 เก่ง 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 ปลา นี่ขนาดบ่ได้ล่อนะครับ อึ๊บ นี่ โอ้ย มัน มัน นี่นะครับ ไซส์พอดีปิ้งเลยครับ จุ๊บ นี่ โอ้ ปีนี้ ปลาเข็งน้อยครับ บ่เลยมันใหญ่ นี่ ถือว่า ในรอบปีนี้นะครับ เทื่อแรกเลยนะครับ หลังจากหยุดงานกับมาตึกนะครับ ตึกเบ็ดนะครับ นี่กุ้งฝอย ตุ๊บ นี่ หย่อนลง หย่อนงับ หย่อนงับเลยล่ะครับ สุดยอด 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 นะครับ ชุบ โอ้ เหยื่อหมด เก่งแท้ตัวนี้ เดี๋ยวต้องตามให้เจอ นี่ก็เป็นหัวไร่ปลายนานะครับนะ เป็นคลองหมู่บ้านนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นคลองสาธารณะนะครับ เฮาก็บ่ได้ไปเข้าไปนาเพิ่นนะครับ หรือหนองเพิ่นหวงห้ามนะ มันสิเป็นปลายหนองนะครับ ปลาขาวหยอกขนาด ย้ายนะ ที่ตอดมุบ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 นั่นคือปลากระแยง พวกปลาขาว ปลาสร้อยพวกนี้ ครับ มันเล่นเบ็ด เล่นอาหาร อึ๊บ จุ๊บ เปลี่ยน ปึ๊บ จุ๊บ นี่ นี่ สุดยอด เล่นเบ็ดอย่างเดียว ไปไกลเลย ตอดรุนแรงอยู่ อุ้ย หลุด โอ้ย หลุด ติดกับกิ่งไม้นะครับ เลยหลุด จุ๊บ นี่ หย่อนลงปุ๊บ ตอดปั๊บหลุดเว้ย โอ้ย ปลาน้อยนี่ อ้าว นี่เอง จุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห โอ้ มาเจอครับ นึกว่าเป็นหยัง นึกว่ากบถืกเบ็ด บ่แม่นนะครับ มันเป็นวิธีการใส่เบ็ดของชาวบ้านเพิ่นนะครับนะ เขาเอิ้นว่าใส่เหยื่อลอยนะครับ กบน้อย โอ้ ปลาน้อยเริ่มเล่นเบ็ดแล้ว นี่ นี่ โอ้ อย่าลงก็ได้การเลย เก็บก่อน เก็บก่อน นี่คือหมายน้ำไหลนะครับนะ เอ้ย โอ้โห ปลาค่อ โอ้ เป็นไปได้ไหน ปลาค่อพี่น้องเอ้ย กินกุ้ง ตอนนี้ก็จะได้ย้ายหมายนะครับ พอปลามันยังบ่รวมกับแบบนี้นะครับ มันก็จะกินบอกละสามสี่ตัวนะครับ ย้ายไปเรื่อยๆ ช่วงเดือนนี้ก็ยังปลายังบ่รวม เอิ้นว่าปลาบ่ลงนะครับ ยังบ่ลง ตอนนี้ก็ได้ย้ายนะครับ นี่มานี่ครับ แถวๆ นี้ โอ้ย เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อน นี่ไง ตัว นี่แหละครับ วิธีตกปลาเข็งปลาหมอนี่ก็คือ ย้ายหม่องนั้นหม่องนี้แน่ ย้ายไปเรื่อยๆ นะครับ มันค่อนข้างที่จะตกใจง่าย ตื่นไว ปลาเข้า โอ้ย ค้าง เฮ้ย โอ้ ถิ่มลงปลาเข้าก็ได้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ เหลืองหงอยเลยตัวนี้ สุดยอด สุดยอด ปิดก่อน ปิดก่อน แม่นบ่ แบบนี้ ปลามันสิเรียกก็เข้าทั้งหมดเลย มันหย่อนลงยาก นี่ก็คือวิธีหาอยู่หากินนะครับ ตามฤดูกาลบ้านเฮา ก็ส่วนมากก็หาไปแบบว่างเว้นจากการทำการทำงานก็นี่แหละครับ หาตกเบ็ด ใส่มอง ตึกแหนะครับ คนแถวบ้าน ก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนะ ก็ย้ายมาบ่องนี้ก็รู้สึกจะได้ประมาณสี่ห้าโตนี่ละ ก็เหยื่ออาหารตกเบ็ดก็ใกล้สิหมดละ ปลาก็มันสายแล้วมันเริ่มบ่ค่อยกินเบ็ดเท่าไหร่ละ ก็เลยสิถือโอกาสล่ำลาพี่น้องนะครับ คลิปตกปลาเทื่อแรกของปีแล้วครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลงานเนาะ นี่ อึ๊บ ย้ายมาทางนี้ อึ๊บ ปะไว้ ปะเบ็ดไว้ สำหรับผลงานมื้อนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่ามันยังปลายังบ่รวมนะครับ ยังบ่ลงรวม ตามคลองตามหนอง ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอ้ สุดยอดแล้ว เทื่อแรกของฤดูกาล ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล เด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ